มาที่เฉลยข้อที่ 11 นะครับ เป็นเรื่องพันธุศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับลิงก์ยีนนะครับ ค่อนข้างยากเลย เมื่อผสม test cross นะครับ สิ่งมีชีวิต A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B เล็ก C ใหญ่ C เล็ก และ D ใหญ่ D เล็ก ข้อใดถูกต้องนะครับ ในกระบวนการของการ test cross เนี่ยก็คือเอาสิ่งมีชีวิตที่เราสนใจนะครับ มา cross ด้วยตัวที่เป็น test cross ตัวที่เป็น test cross จะต้องมีจีโนไทป์เป็นด้อยแท้ทั้งหมดเห็นไหมครับ อ่ะมาดูข้อแรกกันนะครับ ข้อแรกเขาถามว่า หากทุกยีนบน non homolog นะครับ โอกาสการสร้างเซลล์สืบพันธุ์แบบ A ใหญ่ B ใหญ่ C ใหญ่ D ใหญ่ หรือ A ใหญ่ B เล็ก C เล็ก D เล็กจะเท่ากับ1ส่วน8นะครับ อ่ะ มาดูกันหน่อยสิอ่ะ A ใหญ่เป็น 1 ใช่ไหมครับ B ใหญ่ B เล็กก็เลือกมาเฉพาะ B ก็จะต้องเป็น1ส่วน2เหมือนกันเนาะ C ใหญ่ C เล็กก็เลือกเฉพาะ C ใหญ่มาใช่ไหม D ใหญ่ D เล็กก็เลือกเฉพาะตัวของ D ใหญ่มา เพราะฉะนั้นก็คูณกันทั้งหมดได้1ส่วน8นะครับ ในกรณีของ A ใหญ่ B เล็ก C เล็ก D เล็กนะครับ ก็ใช้นะครับวิธีการคิดเช่นเดียวกันเนาะ ก็ได้1ส่วน8เหมือนกัน พอเห็นปั๊บ อ้าว ถูกแล้วนี่ว่า ใจเย็นๆนะครับ เขาถามว่าจะได้ตัวนี้หรือตัวนี้เนี่ยเท่ากับ1ส่วน8ซึ่งมันจะต้องเอา1ส่วน8นี้มาบวกกันก่อนนะครับ เมื่อบวกกันแล้วก็จะได้เป็น2ส่วน8หรือว่า1ส่วน4นั่นเองนะครับ เขาถามว่าเป็นกรณีใดก็ได้ถูกไหมครับ ใช้คำว่าหรือ เพราะฉะนั้นจะต้องเอามาบวกกันก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้1ส่วน8นั่นเองนะครับ ข้อขอไข่ครับ หากยีนบน non homolog นะครับเนาะยีนตัวนี้อยู่แบบ non homolog ก็คือไม่มีลิงก์ยีนนะครับ โอกาสของลูกที่จะได้เป็น homozygous ทุกตำแหน่งนะครับ เท่ากับ1ส่วน16 homozygous นะครับ คืออะไร homozygous ก็คือแท้หมดเลยถูกไหมครับ แท้หมดเลยจะเท่ากับ1ส่วน16 คราวนี้ถามว่าจะแท้หมดเลยได้ไหมล่ะนะครับ อย่างเช่นตัวยีน A อย่างเดียวก่อนก็ได้นะครับ ตัวยีน A อย่างเดียวเนี่ยลูกเนี่ยนะครับ เวลาผสมกันแล้วยังไงก็ตามเนี่ยนะครับยีน A จะต้องได้เป็น A ใหญ่ A เล็กเสมอถูกไหมครับ มันจะไม่มีทางเลยที่จะเป็น homozygous เพราะว่าพ่อมันเป็นพันธุ์แท้เด่นแม่มันเป็นพันธุ์แท้ด้อยนะครับ เพราะฉะนั้นลูกออกมาจะต้องเป็น heterozygous แบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้จึงผิดตั้งแต่ตอนเริ่มต้นแล้วนะครับ ส่วนข้อคอควายครับ หากยีน B และ C เป็น complete linkage complete แปลว่าก็เป็น linkage แท้จริงนะครับ อยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกันถูกไหมครับ ถ้าพบลูกที่มีจีโนไทป์แบบ A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็ก C ใหญ่ C เล็ก และ D ใหญ่ D เล็ก แสดงว่าการจัดเรียงตัวระหว่างยีน B และ C เป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ ไหนดูซิ เป็นไปได้ไหมนะครับ ขอลบแป๊บหนึ่งนะ ก็ตอบเลยว่าเป็นไปได้นะครับ B ใหญ่ไปกับ C ใหญ่ B เล็กไปกับ C เล็กนะครับ B ใหญ่ไปกับ C ใหญ่ แล้วก็ B เล็กไปกับ C เล็ก อันนี้คือในกรณีพ่อ ส่วนในกรณีแม่นะครับ B เล็กไปกับ C เล็ก เพราะฉะนั้นเวลาเอามาผสมกันเนาะ ลูกก็จะได้จีโนไทป์2แบบนะครับ ก็คือเป็น B ใหญ่ B เล็ก C ใหญ่ C เล็ก และ B เล็ก B เล็ก C เล็ก C เล็ก ซึ่งลูกในกรณีนี้นะครับเป็น heterozygous ถามว่าเป็นไปได้ไหม ก็เป็นไปได้ครับ อันนี้คือในกรณีที่ไม่เกิดการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนเลยนะครับ หรือว่าไม่เกิด crossing over เลยเนาะ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ครับ เพราะฉะนั้นตอบข้อคอควายถูกต้องที่สุดนะครับ